สวัสดีค่ะพี่น้อง จ้าสอบนี่แล้วค่ะเด้อ สอบปุ๋ยสอบนี่ เม็ดใบใหญ่เนาะค่ะ ดอกกระลวง จ้า ประมาณปานใดค่ะ มันเป็นน้ำหยังน้อนี่เนาะ คือเม็ดใบใหญ่หน่วยใบใหญ่คือเก่า เนี่ยมันสิเขาถิ่มค่ะ ค่ะพี่น้อง ฝนกระตกเนาะค่ะเศร้าแล้วก็เลยเก็บเนาะค่ะเก็บได้ประมาณสองชั่วโมงนะคะพี่น้องเกือบเกือบสองชั่วโมงนะคะ พริกบ่มีดอกค่ะอีกยังไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้อีกจัก โลนี่ล่ะบ่ทันเก็บเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาพี่น้องเบิ่งว่า เป็นจังสีมันก็น้อยเนาะค่ะ อืม แล้วก็หน่วยก็งามดีค่ะแต่มันห่างหน่วยน้อยเนาะค่ะ สอบเครื่องสอบแล้วด้วยค่ะพี่น้อง อืม ท่านหลายโลอยู่ ก็จะได้ ประมาณยี่สิบโลนี่แหละค่ะ แต่เก็บเก็บมานี่ปุ๋ยหมากสอบหนึ่งหมดเครื่องสอบแล้วค่ะพี่น้อง ได้อยู่ประมาณยี่สิบโลนี่แหละค่ะ สั่งเบิ่งแล้วก็อยู่ประมาณสองโลนะคะพี่น้อง ประมาณสองโล จ้ะ ใส่แบบได้ดีเนาะค่ะพี่น้องมันจังสิดี มันจังสิเม็ดใหญ่ เม็ดตรง มีหลายตะดอก หน่วยประท่านนี่มีนั่นหลายเนาะค่ะ ก็สิอีกอยู่ประมาณโลนี่แหละค่ะจังสิเก็บอีก ก็ถือว่าบ่หมานปานใดก็ ในรอบที่แล้วเนาะค่ะ อ่าแค่นี้แหละค่ะพี่น้องทำให้พี่น้องได้เบิ่งกัน รอบนี้พริกบ่หมานปานใดค่ะมันเป็น หน่วยน้อยๆจ้ะ